เทศบาลเมืองชัยนาทมุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สืบสานศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม เลิศล้ำเทคโนโลยี เทศบาลเมืองชัยนาทตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองชัยนาท มีพื้นที่ครอบคลุมตำบลในเมืองทั้งตำบล บางส่วนของตำบลบ้านกล้วย ตำบลท่าชัย และตำบลเขาท่าพระ ในอำเภอเมืองชัยนาท บริหารโดย นายเจษฎาศรีพี่น้อง นายกเทศมนตรีเมืองชัยนาท นายสุรชัยรัตนเกียรติชัย รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชัยนาทด้านการศึกษา นายอรุณคุ้มหุ่น ปลัดเทศบาลเมืองชัยนาท มีหน่วยงานต่างๆ ที่คอยให้บริการประชาชน ซึ่งในด้านการศึกษานำโดย นางสายชนภาคสิริ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองชัยนาท เทศบาลเมืองชัยนาทให้ความสำคัญในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา โดยมีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการศึกษา ที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาล เพื่อยกระดับคุณภาพทางด้านการศึกษาให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ส่งเสริมการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 2 ส่งเสริมกีฬา นันทนาการและการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งเสริมสนับสนุนการศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีหน่วยงานในกำกับและโครงการที่สำคัญโดดเด่น ดังนี้
พัฒนาการสมวัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองชัยนาท สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองชัยนาท โดยการบริหารของนางสุกัญญาคล้ายสมาน หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองชัยนาท ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองชัยนาท จัดการศึกษาระดับปฐมวัยก่อนวัยเรียน ตั้งแต่อายุ 2-3 ปี ให้ได้รับการเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา พัฒนาให้เด็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพื่อเป็นการพัฒนาให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจร่าเริงสดใส และกล้าแสดงออก กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นการจัดกิจกรรมศิลปะเสริมสร้าง เพื่อส่งเสริมจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ในเด็กปฐมวัย กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้มีการจัดกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรม และการจำลองเหตุการณ์ให้เด็กๆได้มีประสบการณ์ตรง กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้อิสระในการเรียนปนเล่น ในมุมกิจกรรมในห้องเรียน กิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆได้รู้จักการแก้ปัญหา การเรียนรู้ และการแบ่งปัน กิจกรรมเกมการศึกษา มีการส่งเสริมให้เด็กได้เล่นอย่างมีความรู้ ได้พัฒนาด้านสติปัญญา คิดวิเคราะห์ และรู้จักสังเกต ผ่านการเล่นตามความสนใจ กิจกรรมเล่านิทาน เพื่อพัฒนาทักษะด้านภาษา การสื่อสาร ฝึกทักษะช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน พัฒนาสื่อ แหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสม ปลอดภัย และส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองชัยนาท มุ่งเน้นให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข สนับสนุนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านศาสนา อนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อม พัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้
โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ โรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองชัยนาท โดยการนำของ ดร.พิทยาพร พิชยวงศ์กุลชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นสถานศึกษาบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมทักษะด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และอาชีพ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองชัยนาทในด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรม Active Learning มีการจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ และการประยุกต์ความรู้มาใช้ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา และจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติ ให้ทำได้ คิดเป็น ทำเป็น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต โดยโรงเรียนมีการส่งเสริมทักษะของผู้เรียนที่โดดเด่นดังนี้ ทักษะด้านศิลปะ นักเรียนได้แสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์ เข้าถึงสุนทรียภาพทางศิลปะ ทำให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลาย ทักษะด้านดนตรี เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์การลงมือปฏิบัติตามความถนัด โดยมีทั้งวงดนตรีสากลและกลองยาว ทักษะด้านกีฬา เพื่อให้นักเรียนมีร่างกายที่แข็งแรง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความมั่นใจ และมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งมีกีฬาที่โดดเด่นคือ วอลเลย์บอลในร่ม และวอลเลย์บอลชายหาด ทักษะด้านอาชีพ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดไปสู่การสร้างอาชีพ เช่น ข้าวเกรียบมันม่วง ขนมปุยฝ้าย ถั่วเคลือบ กัดสีเสื้อ ตอนกิ่งไม้ หมวก ยาดมสมุนไพร สบู่เหลว น้ำยาล้างจาน เป็นต้น
โรงเรียนมาตรฐาน สืบสานท้องถิ่น ศิลป์แห่งดนตรี ทวีผลสู่อาเซียน เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพลังเสียงแห่งชุมชน โรงเรียนเทศบาลวัดหัวยาง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองชัยนาท โดยการนำของนายเฉลิมพงษ์ พิลึก รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดหัวยาง ได้รับการสนับสนุนด้านการจัดการเรียนรู้จากเทศบาลเมืองชัยนาท ในด้านการสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมดนตรีสร้างคนดีมีคุณธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเทศบาลวัดหัวยาง ได้จัดการเรียนรู้ด้วยการบูรณาการ ด้านคุณธรรม เข้าไปในกระบวนการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับทักษะพื้นฐานทางด้านวิชาการ ที่นักเรียนจะต้องได้รับการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยกิจกรรมที่โดดเด่น คือการเรียนรู้ทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ จินตลีลา เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน อีกทั้งยังเป็นการสืบสานศิลปะ วัฒนธรรม และยกระดับจิตใจให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต กิจกรรมวิเคราะห์ระดับคุณธรรม โดยใช้สถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยครูทำหน้าที่เป็นโค้ชในการจำลองสถานการณ์ต่างๆ จากการสังเกตกิจกรรมต่างๆของนักเรียน เช่น ความสามัคคี จิตอาสา ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบกัลยาณมิตร
โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน สืบสานคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สุขภาพดีมีสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วย ในสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองชัยนาท ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสถานศึกษา สิบโท ดร.ศักดาแจ่มแจ้ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วย จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านการจัดการศึกษาจากเทศบาลเมืองชัยนาทในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งโรงเรียนยังได้ต่อยอดโดยการพัฒนาครูผู้สอน ให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน ผ่านกระบวนการ PLC และมีกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น เรียนรู้วิชาศิลปะกับชีวิต เพื่อเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 เรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมและหุ่นฟางนกเล็ก จากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อเป็นฐานต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต เรียนรู้การทำหนังสือเล่มเล็ก เพื่อเป็นการฝึกสมาธิ ทบทวนสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียน และเสริมทักษะด้านการใช้ภาษาให้ถูกต้อง เรียนรู้การประดิษฐ์ต้นบอนหลากสีจากเศษวัสดุเหลือใช้ เพื่อเป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมทักษะอาชีพ เรียนรู้การแสดงโขน นาฏศิลป์ และดนตรีไทย เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมความเป็นไทย อีกทั้งเรียนรู้ดนตรีสากล เพื่อเข้าถึงสุนทรียศาสตร์ และได้เปิดพื้นที่ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองในเวลาว่าง นอกจากนี้ นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ผ่านการถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลังเรียนจบท้ายบทเรียนอีกด้วย
นอกจากนี้ เทศบาลเมืองชัยนาทยังมีการมุ่งเน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือผู้สูงอายุในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองชัยนาท ได้มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชน โดยทำกิจกรรมที่หลากหลายให้ครอบคลุมมิติกาย จิต สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องในชุมชน เช่น จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมด้านดนตรีนันทนาการ เป็นต้น โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่น ได้แก่ กิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ด้านสุขภาพและการรู้เท่าทันเทคโนโลยี ซึ่งเกิดจากการดำเนินการศึกษาและพัฒนาระบบสนับสนุนการดูแลสุขภาพในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ชุมชน และท้องถิ่นในเขตเทศบาลเมืองชัยนาท มีการจัดหาและบริจาควัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพ ให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือ เช่น Facebook LINE การถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์ การสร้างอีเมล การเข้าเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันอื่นที่เป็นประโยชน์ ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี และสามารถรู้เท่าทันเทคโนโลยี ซึ่งมีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน อีกทั้งเทศบาลเมืองชัยนาทยังมีการใส่ใจเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ประกอบด้วย เด็กขาดโอกาสที่ยากจนเข้าไม่ถึงบริการ เด็กด้อยโอกาสที่ถูกปล่อยปละละเลย เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสม และเด็กพิการทางกาย ใจ อารมณ์ สติปัญญาและการเรียนรู้ ที่ไม่ได้เรียนในสถานศึกษา หรือออกนอกสถานศึกษากลางคัน โดยจัดทำโครงการสนับสนุนการพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบตัวอย่างเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา โดยการสำรวจข้อมูลและพัฒนาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ในด้านทักษะการศึกษาและอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการ การสร้างทักษะขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และต่อยอดสู่การสร้างอาชีพและสร้างรายได้ในครัวเรือนที่สูงขึ้น ป้องกันการกระทำผิดซ้ำ ด้วยการทำงานแบบมีส่วนร่วมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเขตพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเสมอภาคทางด้านการศึกษา ให้แก่เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา เพื่อสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเทศบาลเมืองชัยนาทที่มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สืบสานศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม เลิศล้ำเทคโนโลยี